เปรเพลอีทวานี่เพลย์ะบู๊ดูนด้เลยาวเนาะมาแกอยู่เล็บเพลย์ถยออมมี่หนอที่ยาบูเนาะมันในเดมมาป่าวเวลาปอในอามะในพุช่าอกเพลงมือนนี่ยูอยู่เนาะเปียงสองข้าววายบูเนาะเพียงสองข้าเลมอนเนี่ยววายอยู่เดียมดันนนดีพล ကိုအောင်းနေအောင်နာမ98လာလတ်တန်းတော်မြို့နှောင်းလောက်တော့လေ၅6ကိုအောင်းမီအောင်စခါနောနှောင်းရောအောင်းနေသာသာဘူးတော့မလားဝေးမော်တော့ ยนเล่นละรเขานองลอยจะรับบที่ยาววนะเล่นกองคู่ยาวนเล่นตํายาววนนอทอย่างนี้พลอมันในเดีอามะไปเจ้าพลเหมอนในแล้เนี่ยไปจรงนาพลมนในล้วเปล่เลนลครเพราอลอยาุ้มเนรไก็รวยเล่นนี่ไง có lẽ nếu mà hát nát rồi này là à mà kiếm là cái lòng tóc áo mà phần mà đi. ong nagget ong nagget ong cái ong nagget cái nagget ong nagget ong nagget ong

โอ้เน oh, wow, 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 ี่ยวานแล้วผีอาบแล้วเนี่ยผีอาบประมาณไหวไว้ได้ยาบวะว้าว้าว้าแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวคนเราตายกินมาราซะได้ ကြော်ရဲဟိုဒါလက်ပြပါနဲ့အဝဲလောင်ကြီးမှာချင်းလိုက်တာပြပါနဲ့ပေါ်တော့ပိပိဟားပေါ်တော့ပိပိရဲရဲနဲ့ဘယ်တို့ပြလဲမင်းအောင်ကျက်ရမလား เด็กวอลอมียเลยนะอย่ามาไว้เอาคนไหนเนาะอย่ามาจีเร้องเดียราู้ไม่รู้ยังไงอย่ารู้นะอย่รู้นะอย่าร้นอย่ารอย่ารู้นะอ่ารนะอย่นะย่านย่านะอยารู้อย่าร้น้อย่าร้นะอารู้นนะ่ย่ออย่ย่รู้นะารู้นอารา भला माधु <singing flowers> မွန်နေချင်ပါလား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 